ใครปิดมาเร็วเร็วเร็วโอ้โหเหรียญหน้ายักษ์ที่สวยนะ โอ้โหนี่เหรียญหน้ายักษ์เป็นเหรียญ นี่ครับเป็นเหรียญหน้ายักษ์รูปไข่นะรุ่นนี้มีใครไหมไม่มีนะไม่มีเดี๋ยวผมเปลี่ยนรุ่นไปให้จนกว่าพี่ปิด3ปิดเบอร์3โอ้โห พี่ละออตรงกลางเลยอะเบอร์3พี่ละออนะเหรียญหน้ายักษ์100 ปีพัดเป็น โอ้โห เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรพื้นแดงขอบเขียวครับ ไฟอาจจะไม่ค่อยสวยนะขออภัยนะพี่นะเดี๋ยวผมก้มกล้องนิดนึง นี่ โอ้โหนี่ครับ โอ้ข้างหลังเป็นไก่ โอ้โหพี่ละออไปเลขสวยไหมเนี่ยดูก่อนนะ นี่พี่ละออไปครับหมายเลข244ครับขอบคุณพี่ละออครับนี่เหรียญหน้ายักษ์นะพี่ละออรับไป พี่ละออรับไป พี่แนทปิดเบอร์1โอเคได้พี่แนทมีไลน์ผมยังพี่แนท พี่นัทใช่ไหมพี่นัทเนาะ พี่นัทนะครับพี่นัทมีไลน์ผมยังเนาะ ID ไลน์อยู่ข้างล่างนะพี่นัทนะพี่นัทปิดเบอร์1ใช่ไหม นี่เบอร์1นะเดี๋ยวผมใส่ถุงไว้ให้ก่อน เบอร์1พี่นัทนะผมใส่ถุงไว้ให้ก่อนนะพี่นะ นี่ใส่ถุงไว้ให้ก่อนพี่มีไลน์ผมยังเดี๋ยวแกะให้ดูนี่องค์ละ100นะพี่นะ ไปครับ มีใครปิดเพิ่มไหมรุ่นนี้องค์ละ100นะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเปลี่ยนรุ่นให้หาองค์ละ100มาให้เยอะที่สุดนะพี่นะมีหลายรุ่นที่สวยนะครับหลายรุ่นที่สวยนะครับเดี๋ยวผมให้ไลน์นะพี่นะถ้าพี่ยาวเดี๋ยวผมให้ไลน์นะครับ ต่อไป รุ่นไหนเอาเหรียญรุ่นนี้มั่ง โอ้รุ่นนี้ไม่ค่อยอยากโอ้รุ่นนี้แพงนะจริงๆอ่ะ รุ่นนี้จริงแพงเลยนะ เหรียญรวยพญาไก่หันข้างรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้โคตรแพงเลยนะ อ่ะองค์ละ100เฉพาะวันนี้แล้วกันนะพี่อ่ะ1 2 3 4 5เลือกมาพี่เหรียญหันข้างจริงมันต้องขายองค์ละ อย่างต่ำต้อง200นะครับเนี่ยหันข้างนะรวยพญาไก่นะครับปิดอ่ะพี่ละออปิดหมดเลยไหม ปิดหมดเลยไหมพี่ละออ <laughs> เจริญซอน3หมดแล้วเหลือแต่น่าจะเหลือองค์2องค์นะพี่ อ่ะพี่ละออปิดมา พี่แพทเอาบนกับล่างอ่ะพี่ให้พี่แพทให้พี่พัดกับบนกับล่างนะบนกับล่างอ่ะ บนกับล่างเอาพี่ปิดเบอร์1เหรอ <laughs> หรือปิดหมด <laughs> โอ้โห โอ้โหเป็นเนื้อพิเศษอีกครับโอ้โหนี่ของพี่พัดนะเป็นเนื้ออัลปาก้าเลยครับ โอ้โหลงยาเต็มด้วย โอ้โหเอาไปครับเอาไปครับพี่พัดครับพี่พัดเอาไปครับ1องค์ครับเอาแล้วไง น่าจะดูเนื้อนะเนี่ยองค์ละ100เองอะโอ้ย เนื้อเงิน เฮ้ย โอ้โหตั้งนี้โหดมาก โอ้โหเป็นเนื้อปากก้ายาเขียวโอ้แต่ผมขายแยก300-400สบายเลยเนี่ย โอ้โหลงยาเต็มสูบด้วยเอาไปครับ เอาไปครับพี่ของพี่พัดโอ้โห100 เดียวไม่น่าเล่นเลยผม <laughs> มันลุ้นนะผมก็ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรผมจำไม่ได้สักอันเลยนะพี่พระจริงพระเยอะก็เยอะแต่เวลาปิดเราก็จำไม่ได้อ่ะพี่ละออเอากี่องค์ พี่ละออเอา3องค์ที่เหลือหรือว่า ปิดองค์เดียวเดี๋ยวรอพี่ละออแป๊บนะพี่ละออปิดมาคนแรกเลยนะแกไม่ได้เปิดให้แกเลยเนี่ย แกกด1ไปว่าอะไรเบอร์1หรือเอาหมด <laughs> เดี๋ยวตามแป๊บตามพี่ละออแป๊บนะพี่นะเอาหมดหรือยังไง เดี๋ยวรอแป๊บนะพี่นะ อ่ะพี่ละออเอาหมดเลยไหม3องค์นี้ ผมมีชุดอีกชุดอยู่นะพี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแย่งกัน <laughs> เดี๋ยวจะแบ่งให้สักชุดหนึ่งราคานี้โอ้ราคานี้ไม่ค่อยอยากปล่อยแล้วน่าจะเก็บไว้หันข้างนู้นหันข้างด้วย เอา ฮะ เอามา เดี๋ยวแป๊บนะ แป๊บนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แรกจะโมโหเลยไม่ค่อยอยากโมโหเท่าไหร่ <laughs> อ่ะ มาหมดเลยโอเคนะ3องค์นี้เป็นของพี่ละออนะครับ พี่ละออนะครับ โอ้โหอัปปาก้าพี่ โอ้โหอัปปาก้านะองค์นี้เป็นอัปปาก้านะครับอัปปาก้าอ้าว องค์แรกอัปปาก้าองค์ที่สอง โอ้โหองค์ที่สองเป็นเนื้อสัตตะ องค์ที่สองเป็นเนื้อสัตตะ องค์ที่สามอุ้ย เฮ้ยโดนหัวหางไปหมดเลย เนื้อนี้อีก <laughs> เฮ้ยโอ้โหพี่ละออไปขอบคุณพี่ละออเดี๋ยวให้แก้มือ เดี๋ยวให้แก้มือหนึ่งมัด <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีเนื้ออะไรบ้างอ่ะพี่อ่ะอีกหนึ่งชุดครับองค์ละ100พี่อ่ะองค์ละ100ให้สิทธิ์พี่ละออเลือกก่อนแล้วกันแกผิดหวังเมื่อกี้แกจะเอาหมดไง อ่ะให้สิทธิ์พี่ละออก่อนเนาะเพราะแกจะปิด5องค์เมื่อกี้แกได้แค่3อ่ะให้สิทธิ์พี่ละออก่อนนะครับ แล้วพี่สนั่นปิดบนเนาะโอเค